4 ข้อห้ามทำระวังถูกแบนถาวรครับ เพื่อนๆครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่เรามาใช้แพลตฟอร์ม tiktok นะครับ ก็คือกฎของชุมชนครับ กฎของชุมชนเปรียบเสมือนกฎหมายของบ้านเมืองครับ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะครับ เราจะใช้รถใช้ถนน เราก็มีรถของเราใช่ไหมครับ กฎหมายของบ้านเมืองเนี่ยเขาไม่ได้สนใจใช่ไหมครับว่ารถของเราเนี่ยเป็นยี่ห้ออะไร ต่อให้เรามีรถดีที่สุดที่เราจะจินตนาการได้ มันเป็นรถในฝันของเราที่เราคิดว่าหาดีที่สุดเนี่ยของเราเนี่ยได้เท่านี้ พอเราไปใช้รถใช้ถนนนะครับ เราทุกคนก็ต้องทำตามกฎหมายของการใช้รถใช้ถนน เราไม่สามารถอ้างได้ว่ารถเราเนี่ยแพงมากเลยนะ ดีมากเลยนะ เราทำผิดกฎได้ไหมนะครับ การเล่น tiktok ก็เหมือนกันครับ ทุกคนต้องทำตามกฎของชุมชน แต่หลายคนนะครับก็ไม่รู้ว่าแล้วกฎข้อไหนล่ะ ที่มันเสี่ยงถูกแบน เสี่ยงผิดกฎชุมชนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมี 4 ข้อนะครับ ที่เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ และคนเนี่ยมักจะพลาดกันบ่อยมากๆเลยนะครับ ข้อแรกก็คือการเพิ่มเพื่อน คลิปเพิ่มเพื่อนมา เพิ่มเพื่อนกลับแบบนี้นะครับ ไม่ควรนะครับ ไม่ใช่เพียงแต่คลิปนะครับ การพิมพ์ก็ไม่ควร เพราะมันจะส่งผลให้เวลาเราเพื่อนครบ1,000 คนเนี่ย เราจะปักตะกร้าไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราต้องใช้เทคนิควิธีอื่นในการเพิ่มเพื่อน ไม่ควรพิมพ์ตรงๆ หรือว่าใส่ไว้ในแคปชั่น bio ของเราโดยตรงนะครับ อันนี้ไม่ควรเลย อย่างที่สองนะครับ คือเราเนี่ยห้ามการันตีรายได้ ว่าทำแบบนี้แล้วการันตีรายได้ ภายในเวลาเท่านั้นเท่านี้ได้รายได้เท่านั้นเท่านี้ทำแบบนี้ได้รายได้เท่านั้น แบบนี้ไม่ควรนะครับ อย่างที่สามนะครับ คือ เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน ไม่ควรทำคลิปที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนนะครับ เพราะว่าตามกฎของ tiktok อายุไม่เกิน 18 ปี ห้ามไลฟ์สด เราจึงเห็นว่าหลายคนเนี่ยถูกแบนเพราะเอาเด็กต่ำกว่าอายุ 18 เข้ามาในฉาก เข้ามาในไลฟ์เข้ามาในคลิปก็ไม่ควรนะครับ อย่างที่ 4 คือ เนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ โชว์ว่าวิว เปิดไหล่นิด เปิดไหล่หน่อย เปิดอกหน่อย เพื่อเรียกร้องหรือดึงดูดให้คนเข้ามา แบบนี้ก็ไม่ควรเหมือนกันนะครับ ถ้าเราอยากทำแบบนี้ แนะนำแอปอื่นนะครับ มีอยู่เนาะไม่ควรทำใน tiktok นะครับ นี่นะครับก็คือ 4 ข้อหลักๆเลย ที่ถ้าเราทำจะเสี่ยงถูกแบนเสี่ยงถูกปิดกั้นมากๆเลยนะครับ จะเชื่อผมหรือไม่เชื่อก็ได้ แล้วแต่คุณเลย แต่ถ้าเชื่อผม และรู้สึกว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็แชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆคุณนะครับ จะได้ไม่พลาดกัน และที่สำคัญครับ ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมติดตามผมเลย ผมพี่ฟลุ๊คสอนสร้างธุรกิจ สอนสร้างรายได้ครับ